โอเคนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hot Head Gaming นะครับผมนะก็ วันนี้นะครับผมเราจะมาสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์ VIP ของ Roblox แล้วก็ สอนเข้า Discord แล้วก็สอนเข้าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทีเดียวเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็จะบรรยายมันจะ ได้ไม่ต้องเสียเวลาในการที่แบบว่าน้องๆนะต้องมาถามพี่นะครับว่าแบบพี่เซิร์ฟ พี่เซิร์ฟ VIP Roblox พี่เข้ายังไงครับพี่เซิร์ฟ Discord พี่เข้ายังไงครับพี่เซิร์ฟ Minecraft พี่เข้ายังไงครับผมอยากเล่นกับพี่ครับเนี่ยไม่ได้ไม่ต้องมีแบบน้องๆมาถามอย่างนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับผมนะเราจะสอนเข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord ก่อนนะครับผมนะ ขั้นแรกนะครับผมให้น้องๆมาที่ Play Store นะครับผมและพิมพ์คำว่า Discord ไปนะครับผม นี่ครับผม พิมพ์คำว่า Discord ไปนะครับผมแล้วก็ เข้ามาในตัวนี้นะครับผมแล้วก็กดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ให้น้องๆสมัครอีเมลอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับผมนะสมัครอีเมลอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ สมัครอีเมลที่ว่าจะเป็นของตัวเองนะผมนี่อันนี้คือของพี่นะครับสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วทีนี้ยังไงต่อ ให้เราเข้ามาที่ช่องของพี่นะครับผมนะช่องของพี่นะครับ แล้วเข้ามาตรงคลิปใดคลิปหนึ่งก็ได้นะครับผม ใน stream ใด stream หนึ่งก็ได้นะครับ แล้วทีนี้กดตรงนี้ครับผมนี่ตรงอธิบายเพิ่มเติมนะผมแล้วทีนี้ก็กดมา อันนี้คือโดนลิขสิทธิ์ไปนะครับผม นี่นะครับผม กดลงมาตรงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับผมแล้วกดไปตรงที่คำว่า Discord นะครับผมกดไปตรงที่ว่า Discord นะครับกดไป นะครับผม นี้กดไปเสร็จแล้วปุ๊บมันจะได้ขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมแล้ว ก็ให้เรากดคำว่าตอบรับการเชิญชวนนะครับผมก็กดตอบรับการเชิญชวนไปนะครับผมแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะได้เข้ามาในแอป แล้วก็ให้เรามากดการตอบรับการเชิญชวนอีกรอบหนึ่งครับผม ทีนี้พอเด้งเข้ามาปุ๊บมันจะเขียนช่วยมันจะขึ้นครับมาตรงคำว่า all member นะครับผม ซึ่งมันจะเข้ามาหน้านี้นั่นเองนะครับผมแต่บางคนอาจจะเข้ามาตรง หน้า welcome ก็ได้นะผมบางคนอาจจะเข้ามาตรงหน้า welcome บางคนอาจจะเข้ามาตรงรับยศนะครับผม ซึ่ง เข้าเซิร์ฟเวอร์ทำยังไง <coughs> เดี๋ยวพี่จะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่นี่คือวิธีเข้า Discord ไปแล้วนะครับผมต่อไปจะเป็นการเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเข้าเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่า บางคนเนี่ยเข้ามาแล้วมันยังมีแค่3ช่องนี้นะผมก็คือ welcome goodbye แล้วก็รับยศนะครับผมก็บางคนอาจจะเข้ามามีแค่นี้นะครับ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ ให้น้องๆถ้าน้องเข้ามาตรงหน้า welcome เนี่ยให้น้องปัดมาทางขวานะผมเนี่ยปัดมาทางขวานะครับ แล้วมันจะมีคำว่าห้องรับยศก่อนเข้าดิสนะครับผมนี่ห้องรับยศก่อนเข้าดิสให้น้องๆเนี่ยมารับยศอะไรก็ได้นะผมนะไอ้สีขาวนี่คือผู้หญิงนะผมสีฟ้าคือผู้ชายส่วนไอ้พวกอิโมจิต่างๆก็ แล้วแต่น้องๆแล้วกันผมพี่ก็จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างมันก็มี RV มี Roblox อะไรเงี้ยก็แล้วแต่น้องๆจะรับนะครับผมน้องๆจะรับแต่ผู้ชายก็ได้นะครับผมมันก็ ขึ้นเหมือนกัน นะครับ พอเรารับยศเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีห้องต่างๆขึ้นมานะผมนี่มันก็จะมีห้องต่างๆขึ้นมานะครับ ห้องต่างๆขึ้นมานะครับผมมันก็จะมีห้องส่ง fan art ด้วยนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่ว่า มี fan art นะครับผมมี fan art ประมาณนี้ น้องๆอยากส่งมา วาดแล้วส่งมาได้ก็ได้เลยนะครับผมนะก็ นะ ต่อไปนะครับผม สำหรับน้องๆคนไหนที่ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟ VIP พี่อยู่ตรงไหนนะผมพี่มีเซิร์ฟ VIP ให้น้องๆเล่น24ชั่วโมงเลยนะครับนะ ก็คือจะอยู่ตรงห้องนี้ผมห้องที่4นะครับผม1 2 3 4นะผมอยู่ตรงห้องที่4นะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ VIP อยู่ตรงนี้นะครับผมพี่ปักหมุดไว้อยู่นะ แล้วก็ให้เราสามารถกดเข้าเล่นได้เลย24ชั่วโมงนะครับผมสามารถกดเข้าเล่นได้ตลอดเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น chat room นะผมก็จะเป็นห้องที่เอาไว้คุยนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เอาไว้คุยนะครับผม โอเคตามนี้นะครับผมอันนี้คือเข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord นะครับผมต่อไปเราจะ ต่อไปนะผมนะ ต่อไปจะเป็นการ เข้าเซิร์ฟเวอร์Roblox VIP นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ VIP ของ Roblox Blox Fruit นั่นเองนะครับ ซึ่ง เข้าได้ตรงไหนนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับผม กดเข้าไปใน Discord นะครับ หรือบางคน ได้จากแชทสดเพิ่งมาใหม่เพิ่งมาใหม่แล้วได้จากแชทสดนะครับ นะเดี๋ยวพี่รีไปตอนที่พี่นี้ก่อน คือบางคนมันก็ได้มาจากอันนี้ไงแชทสดนะครับผมแต่บางคนก็ได้มาจาก Discord นะครับผม Discord บางคนก็ได้มาจาก Discord นะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมยังไม่ขึ้นเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้น้องเข้าไปใน Discord แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวให้น้องเข้าไปใน Discord แล้วกันเนาะ อ่ะ เข้ามาตรง Blox Fruit เซิร์ฟเวอร์นะครับผมอ่ะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมอ่ะให้น้องๆเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับบางคนอาจจะเอาจากอันนี้ก็ได้นะผมเอาจาก ช่องก็ได้นะผมเอาจาก YouTube ก็ได้นะแต่ว่าเอาจาก YouTube มันจะมีข้อแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับผม ก็คือมันจะเด้งเข้าไปหน้าเว็บนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้แชทมันไม่ขึ้นประเด็นอะ เนี่ยตอนนี้คือแชทมันไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่หาไอ้ที่มันขึ้นก่อน น่าจะอันนี้แหละ น่าจะอันนี้แหละนะครับผม อ่ะนี่นะครับผมนี่มาเห็นไหมเนี่ยพี่จะส่งมาให้แบบนี้นะผมนะพี่จะส่ง เซิร์ฟเวอร์ VIP มาให้แบบนี้เลยนะครับผมนะ มาให้แบบนี้เลยนะครับผม ก็ให้น้องๆกดเข้าไปนะครับผมกดเข้าไปแล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ เดี๋ยว อันนี้มันเด้งเข้าเลยเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับผม เดี๋ยว logout ออกก่อน <coughs> เอา โอเคนะครับผมบางคนก็กดมาแล้ว ก็เด้งขึ้นหน้านี้นะครับผมนะบางคนก็กดมาแล้วเด้งขึ้นหน้าอย่างแบบนี้นะครับผมนะเราไม่ต้องตกใจไปนะครับผมและเราไม่ต้องกดปุ่มสีเขียวที่อยู่ตรงกลางนะครับ เราอย่าไปกดปุ่มสีเขียวตรงกลางและเราไม่ต้องตกใจนะครับ ให้น้องๆมาสังเกตตรงมุม ขวาบนนะครับผมมันจะมีคำว่า Sign up กับ Log in อยู่นะครับผมนะ Sign up นี่คือการสมัครใหม่นะครับผม Log in นี่คือการเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับผม ซึ่งสิ่งที่น้องๆต้องทำคือกดเข้ามาปุ๊บแล้วมันขึ้นหน้านี้ให้น้องกดไปที่ Log in ครับ กดไปที่ Log in นะครับผมพอมา Log in แล้วเนี่ยให้น้องๆใส่รหัส Roblox ของน้องๆนะครับผมนะใส่รหัส Roblox ของน้องๆนะครับผมแล้วหน้า Roblox ของน้องๆคืออะไรใส่ไปนะครับผมของพี่ก็เป็นประมาณนี้ ใส่ไปปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผมแล้วมันก็จะเด้งเข้าเกมไปเลยนะครับผมบางคน ไม่เด้งนะครับผมบางคนไม่เด้งบางคนก็เด้งนะครับผมนะมันก็แล้วแต่มือถือของเรานะครับผมก็เข้าเซิร์ฟ VIP ก็ประมาณนี้แค่นี้เองครับผมมีแค่นี้สำหรับการเข้าเซิร์ฟ VIP นะครับ นะครับเซิร์ฟ VIP มันก็มีประมาณนี้นะครับต่อไป จะเป็น ของ Minecraft นะครับผมนะของ Minecraft ซึ่งของ Minecraft พี่ต้องเปิดเซิร์ฟเวอร์ก่อนเท่านั้นนะครับผมนะเปิดเซิร์ฟเวอร์ก่อนเท่านั้นนะครับ <coughs> ซึ่งบางคนก็มีเซิร์ฟเวอร์แบบเป็นตัวแท้นะครับผมนะบางคนก็อาจจะเป็นตัวเถื่อนแต่พี่ไม่รู้ว่าตัวเถื่อนจะเล่นได้ไหมนะครับแต่ที่แน่คือถ้าน้องต้องการเซิร์ฟเวอร์ก็คือเข้าตรงนี้เลยนะครับผมนะ เข้านี่นะครับผม Hot Head Zone 0012 นะครับผม แล้วก็ใส่ port 22469นะครับผมอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้เซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกม Minecraft เลยดีกว่านะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ใส่ยังไงนะครับผม โอเคไปกันเลย โอเคนะครับผมนะก็ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft แล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยว ให้เรากดไป play เลยนะครับผมนะกดไปที่คำว่า play นะครับแล้วให้น้องกดมาที่คำว่า server นะครับผมนะ กดมาที่คำว่า server นะครับแล้วเลื่อนลงมาให้สุดแล้วก็กดคำว่า add server นะครับผมนะadd server นะครับ ข้างบนเนี่ยใส่เป็นserver name นะครับผม server name จะใส่อะไรก็ได้นะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้ จะใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับผมก็ใส่ไปนะครับแต่ ใส่ภาษาไทยไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้น ก็ตั้งเป็นภาษาอังกฤษอะไรก็ได้นะครับผม พอใส่ไปเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาดูตรงคำว่า server address นะครับผมนะ server address มันคือที่อยู่ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะให้เรามาใส่นี่นะครับผม hot head zone 0012 นี่นะครับผม ให้เราใส่ตรงนี้เลยนะผมนี่เห็นไหม server address ก็ประมาณนี้นะครับผมนะส่วน port ก็ให้น้องเปลี่ยนนะครับผมนะ มันตอนแรกมันจะเป็น19119เอ้ยเดี๋ยว19132นะครับผม port เริ่มต้นคือ19132นะเพราะฉะนั้นให้น้องๆมาเปลี่ยนนะครับผมนะให้น้องมาเปลี่ยนเป็น22469นะครับผม เปลี่ยนเป็น22469อย่างนี้ก็มันจะมีกด play กดกับกด save นะครับผม น้องๆกด play เลยก็ได้นะครับมันก็จะเด้งเข้าเซิร์ฟเวอร์ไปเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟเวอร์พี่ยังไม่ได้เปิดนะผมเปิดเซิร์ฟเวอร์มันจะต้องเข้าไปในเว็บแล้วก็กดไปกดเปิดอีกทีนึงนะครับ นั่นเองนะครับผมนะก็ มันก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็3อย่างด้วยกันนะครับสำหรับการเข้าเซิร์ฟเวอร์แต่ละอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Roblox Roblox เซิร์ฟ VIP Blox Fruit ของ Roblox หรือว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Discord นะครับผมหรือว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Minecraft นั่นเองนะครับผมบางทีพี่ stream Minecraft นะครับผมแล้วน้องๆอยากจอยด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะพี่ก็ มาบอกแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะว่าเซิร์ฟเวอร์เข้ายังไงนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้าไม่ได้อีกนะครับผม บางทีน้องๆบางคนเข้าไม่ได้นะผมก็ให้ มาเช็คดูนะว่าน้องๆสามารถเปิดให้เน็ตสัญญาณ Data หรือว่าอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยอันเนี้ย สามารถเข้ามาเข้าถึงMinecraft ได้หรือเปล่านะผมนะนี่คือตัวเปิดนะครับผมมันเขียนว่า Use Cellular Data นะครับผมนะตอนแรกนี่จะปิดอยู่นะผมตอนแรกนี่จะปิดอยู่ให้น้องมากดตรง setting นะครับผมตรง setting แล้วก็มากดตรงที่คำว่า profile นะครับผม profile นะครับแล้วก็มากดเปิดมันนะครับผมมันคืออย่างนี้ก็ให้กดโอเคไปนะครับผม ในนี้มันเขียนว่า auto update unlock pack อันนี้ก็คล้ายๆว่าเป็นอัปเดตนะครับผมนะอัปเดตมันก็จะใช้แค่ Wi-Fi อย่างเดียวหรือว่าจะใช้แบบ Data อย่างด้วย Wi-Fi ด้วยอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับผมนะ ก็มีเท่านี้นะครับผม สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้าไม่ได้นะครับผมนะ บางคนเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วยังเข้าไม่ได้นะครับผมก็ให้มาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะผมนะก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในการสตรีมต่อๆไปด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ